มโหนกนกกครับวันนี้มาทุ่งนาที่บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรา มาดูสายลมแสงแดดนกกระสา เพียบเลยครับ เข้ามากินหอยเชอรี่ครับเป็นระบบนิเวศที่น่าทึ่งมาก เขาหาได้ครับหอยเชอรี่อยู่ใน ในทุ่งนาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู เป็นคลองส่งน้ำ แล้วก็นกกระสาเพียบครับ มาหาหอย เก่งมากครับหาได้ เป็นระบบนิเวศครับที่น่าทึ่งครับ คนยังหาไม่ได้นะครับว่าหอยมันอยู่ตรงไหนเชอรี่แต่นกหาได้ นะครับเนี่ยเนี่ยเขาอยู่ข้างใน กอข้าวอะนะ หาปุ๊บพอเขาได้ หอยปุ๊บเขาก็บินขึ้นมานะฮะนั่นนั่นนั่นเห็นไหม เนี่ย หายเข้าไปในในโพรงข้าวนะ แล้วก็พอ กินหอยได้ก็ บินขึ้นมาเก่งมากครับ เป็นระบบนิเวศที่น่าสนใจ ก็เลยเก็บมาฝากครับผมพาไปดูนกใกล้ๆ แถวบางน้ำเปรี้ยวคลองสิบหกนี่มัน จังหวัดฉะเชิงเทราฮะถ้าติดกับนครนายกคือ ข้างๆกันเลยเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอ องครักษ์นครนายก กับฉะเชิงเทราบางน้ำเปรี้ยว อาชีพทำนาครับ วันนี้มาเยี่ยมชาวนาก็เลยมาดู ดูข้าวดูอะไรหน่อย ตอนนี้ก็อยากฝากเกษตรกรไทยฮะ อย่าใช้สารเคมีมันเยอะ หันมาใช้สารอินทรีย์กันแล้วก็ไอ้ พวกไบโอเมติกพวก เกี่ยวกับธรรมชาตินะให้มากขึ้น เพราะว่ามีสารตกค้างเยอะก็อันตรายครับ คนไทยตายผ่อนส่งครับตอนนี้กิน สารพิษเข้าไปเยอะตกค้างในข้าวในผลไม้ผัก ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆเอามาฝากบ่อยๆครับ หอมปากหอมคอครับมโนกนกก.